สวัสดีครับ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เปิดกล่องมากเท่าไหร่ครับ ตัวที่มาใหม่เนี่ยก็วางทิ้งเอาไว้ แล้วก็ได้โอกาสดีๆถึงค่อยมาเปิดครับ แต่สำหรับกล่องนี้ครับ จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนความตื่นเต้นที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ฮะ เพราะว่าผมชอบตัวของ Batman Samurai เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และกว่าจะได้ตัวนี้มาก็ต้องใช้เวลาในการรอครับ Batmanshugo จาก XM Studio นั่นเองฮะ แน่นอนครับ พอมันเป็น XM Studio การทำกล่อง packaging ต่างๆ มันก็ดูเป็นมาตรฐานครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามุมกล่อง ตัวเนื้อกระดาษ ตัวการจัดพิมพ์ ตัวของ artwork ตัวกล่องก็ดี มันค่อนข้างที่จะดูโอเคครับ ส่วนสำหรับรูปปั้นนั้นน่ะ แน่นอนครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีส่วนประกอบอะไรเยอะแยะมากมายครับ เพราะว่ามันสมบูรณ์ในตัวเองครับ part ถึงแม้ว่าจะน้อยแต่พอมารวมแล้วมันเด่นสะดุดตา นั่นคือเสน่ห์ของการปั้นในแบบ XM Studio นั่นเองนั่นครับ สำหรับ Batmanshugo ตัวนี้รอมาเป็นปีครับ ผมน่าลืมในการ pre-order ครับ เพราะฉะนั้นก็อาศัยการที่คุยกับทางร้านบ่อยๆครับ ว่า มันพอที่จะมี เหลืออยู่หน้าร้านบ้างหรือเปล่าครับ ก็พอมันมีปุ๊บก็รีบสอยกลับมาเลยนั่นเองนั่นฮะ มีส่วนประกอบบางอันครับ อย่างตัวนี้ฮะ ที่รู้สึกว่าโอเคมันออกมาแล้วดูโอเค ก็คือตัว Turntable เล็กๆนั่นนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นชุดในการวางเซตอาหารโต๊ะจีนนะครับ เขาก็ดัดแปลงกลับมามาสำหรับ วางเป็น Turntable สำหรับงาน statue ซึ่งทำให้มันหมุนได้โดยรอบโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ Turntable ใหม่เลยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะดูโอเค ในส่วนของฐานของ Batmanshugo ตัวนี้เขาก็ทำมาเป็นแบบของ ไฟไซเรนหรือสัญญาณบ่งบอกของ BATMAN นั่นเองครับ แต่ก็พยายามดัดออกมาให้เป็นแบบญี่ปุ่นแล้วก็ผสมนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี อะไรต่างๆเข้าไปในนี้ด้วยนะฮะ มันก็เลยเป็นการผสมการลงตัวระหว่าง tradition แล้วก็ modernization ได้อย่างลงตัวทีเดียวครับ สำหรับ detail ของ BATMAN เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าใครเป็นแฟน XM Studio ก็จะรู้อยู่แล้วว่า detail ของ Batman Samurai หรือ Batman Shogun Batmanshugo อะไรก็ดีเนี่ย detail มันค่อนข้างดีครับ ส่วนการ fitting เดือยต่างๆ บอกได้คำเดียวครับ ยกนิ้วให้ฮะ มันค่อนข้างที่จะดูแน่นเลยสำหรับตัวหลักนะครับ เวลาพอประกอบเข้ากันไปปุ๊บ ถึงแม้ว่าคุณจะ ขยับเลื่อนมันต่างๆ มันก็ยังอยู่อยู่กับที่ครับสำหรับ detail ของตัว BATMAN นั่นน่ะค่อนข้างที่จะดูโอเคครับ แล้วก็ detail ในส่วนของรายละเอียดกลไกต่างๆ ในตัวเสื้อของ BATMAN นะค่อนข้างดูดีครับ ผมซื้อมาเป็นแบบเซต A นะครับ มันก็จะไม่ได้มี part อะไรมาให้เราเปลี่ยนเยอะแยะมากมายครับ แต่ถ้าคุณซื้อแบบ Deluxe แล้วแล้วก็มันก็จะมีเป็นแบบ Rage Mode นะฮะ เป็นแบบถ้า เป็น BATMAN หน้าอสูรแล้วก็ตัวสีแดงๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ มีมาเพิ่มเติมให้ มีมือมี arm อะไรที่มากกว่าปกติหน่อย แต่เซต A ก็เพียงพอแล้วฮะ เพราะว่าแค่นี้ก็เปลี่ยนกันโดยสนุกแล้วนะฮะ เขาจริงๆแล้วส่วนของมือเนี่ยมีทั้ง จับแบทเมอแรงแล้วก็มีถือปืนถืออะไรพวกนี้ด้วย แต่สุดท้ายด้วยความที่มันเป็น Batman Samurai ครับ เพราะฉะนั้น acting ที่เราจำจับมาและเลือกมา มันก็คือเป็นดาบซามูไรนั่นเองครับ สำหรับตัวของ หัวหรือส่วนของ Head Sculpture เนี่ยก็มีการมาให้เปลี่ยนเยอะแยะมากเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูเท่ดูแตกต่างมากเลยนะฮะสำหรับหัวของ Batman Samurai ที่ใส่หน้ากากใส่อะไรเข้าไปแล้วดูดุดันดูเป็น monster เพิ่มขึ้นมาดูสวยมากเลยฮะ และสุดท้ายผมก็เลือกตัวแบบนี้ละฮะเอามาวางโชว์ ซึ่งในอนาคตนะผมบอกได้เลยครับว่าผมคงจะเปลี่ยนศีรษะเปลี่ยน acting มันบ่อยๆ ตามที่ ใจอยากจะเปลี่ยนเลยทีเดียวฮะ ซึ่งจริงๆแล้วโมเดลบางตัวถึงแม้จะมี หัวมี part อะไรมาให้เปลี่ยนเยอะบางทีผมก็วางแช่ๆแบบนั้นครับ แต่ตัวนี้มันสวยจับใจนะฮะ ดู detail สำหรับชุดนะฮะ ก็รอยล่องลึกของ วัสดุอย่างตัวนาโนก็หรือ Kevlar อะไรต่างๆ ดูสวยสมจริงนะครับ แล้วก็เวลายืนมองดูของมันเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้มันคือความสวยงาม แบบที่ดูแล้วไม่มีวันเบื่อครับ และแน่นอนครับ พอมีตัวของชูโกมาเนี่ยจริงๆแล้วผมมีตัวที่อยู่ในดวงใจตัวนี้ฮะ แล้วก็ได้ฤกษ์เพิ่งเอามาแกะกล่องแบบนี้นั่นเอง จริงๆแล้วตัวนี้ผลิตออกมานานมากเลยนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ตอนเปิดนี่ผมดีใจไปด้วย ไอ้ตัวเล็กนั่นก็ดีใจไปด้วยครับ ตอนแกะออกมาตัวนี้ต้องใช้เวลาในการหานิดนึงครับ เพราะว่าตอนที่ pre-order ก็ไม่ได้ pre-order ครับ แล้วก็ตอนนี้ราคามันไปไกลแล้วมากฮะ เพราะนั้นกว่าจะหาตัวนี้มาได้แล้วก็เก็บแล้วก็มีเวลามาเปิดเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวฮะ จริงๆแล้วตอนที่เป็นงาน สองพันสิบห้า นะผมบอกว่าพอมันเปิดมาเรารู้สึกว่ามันอิ่มเอมเต็มมากกว่างานในปัจจุบันด้วยซ้ำครับ สิ่งที่เขาให้เรากลับมาไม่ว่าจะเป็นสูจิบัตรหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวมี detail ให้เราได้สนุก แล้วก็เข้าใจถึง concept ในการออกแบบต่างๆของงานปั้น ซึ่งผมรู้สึกว่างานใหม่ๆในปัจจุบันนี้มันหาได้ยากนะครับสำหรับการใส่ใจใน detail พวก อุปกรณ์เสริมหรือตัวอื่นๆที่แพ็คร่วมกันมาฮะสำหรับ Batman Samurai ในชุดนี้ฮะเขาก็จะให้ สูจิบัตรหรือเป็นตัว detail ในการเป็น inspiration ในการออกแบบต่างๆมามากมายครับ มันมีหลายหน้าฮะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะเอาลองมาแปลแล้วก็เรามานั่งคุยกันนะฮะ พอเปิดออกมาครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ deluxe เลย มีมาให้เปลี่ยนโคตรเยอะฮะ แล้วมันก็แต่ละตัวก็สวยๆทั้งนั้นเลย ดูหัวฮะ Head Sculpture มีแบบต่างๆ ตั้งแต่แบบ BATMAN ที่เป็นแบบทรงฮัทนะฮะ แล้วก็มีเป็นหมวกซามูไร มีหัวของเวน ลูนี่ไม่ใช่เวนลูนี่นะฮะโทมัสเวนใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะบรูซเวนครับมีมาให้ครบเลยฮะสำหรับ เพื่อเปลี่ยนแล้วมีความสนุกสนานใส่เข้าไปครับแน่นอนครับสำหรับตัวของ Batman Samurai ชุดนี้หรือ Batmanshugo ก็ดี ตัวของ detail หรือการแยกชิ้นส่วนของตัวรูปปั้นหรืออะไรต่างๆนี้มันไม่ได้มีเยอะนะครับแล้วก็ เน้นในเรื่องของ detail ตัวแต่ละตัวโดยเฉพาะตัวเอกของงานปั้นชุดนี้เน้นแค่นั้นให้มันดูสวยให้มันดูอวบอิ่มก็โอเคครับสำหรับฐานครับเขาก็ได้ inspiration มาจากนี่ฮะเป็นตัวของ สถาปัตยกรรมหรือว่าอาคารบ้านเรือนของญี่ปุ่นในสมัยก่อนเป็นตัวหลังคา แบบทรงญี่ปุ่นฮะแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีตัวของเทพหรือว่าในสูจิบัตรเขาจะเขียนว่ากากอยนะครับเป็นตัวที่คอยรักษาแล้วก็ปกป้องปกป้องคุ้มครองภัยให้พ้นจาก ชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นครับก็ตัวนี้ นี่เองฮะเป็นตัวของ Batman Samurai ครับ detail เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีบางส่วนที่เป็นการปั้นมือนะฮะหรือบางส่วนอาจจะเป็นมี ทรี ดี อยู่บ้างแต่ตัวนี้ยังคงมีการปั้นมืออยู่เพราะฉะนั้นรอยลึกของตัวผ้าหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับ Batmanshugo แต่ว่ามันมีความ อ่อนช้อยด้วยการปั้นแบบมือผสมการเข้าไปนะฮะมันก็เลยทำให้มันมีเสน่ห์ ในแบบ เดิมๆแล้วก็แต่มันก็ดูมีชีวิตชีวามากทีเดียวฮะ ตัวของผ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ swirl หรือพลิ้วเท่ากับ Batmanshugo ครับแต่ผมว่าผ้าหรือผ้าคลุมตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวครับเวลาใส่เข้ามาแล้ว BATMAN ดูสง่ามาก แล้วก็ part ต่างๆที่เขาให้มาดูรอยย่นของตัวเนื้อผ้า Kevlar หรือนาโนก็ดีเนี่ยมันดูสมจริงสมจังครับเขาให้ part มาค่อนข้างเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นบ่าแบบนี้ฮะ ซึ่งเป็นบ่าแบบ Inspiration ก็คือเกราะไหล่ของชาวของซามูไรนั่นเองฮะ แล้วก็เป็นแบบเกาะบ่าที่ไม่ได้มีเกาะซามูไรอยู่ด้วยก็มีมาให้คุณเลือกเปลี่ยนนะฮะ ผมค่อนข้างทึ่งกับการ ทำเดือยในสมัยนั้นครับเพราะว่าแม่เหล็กนั้นน่ะมันถูกฝังอยู่ในจุดต่างๆทำหน้าที่ของมันได้เป็นอย่างดีมากตัวเดือยก็มีคุณภาพที่ดีนะฮะแล้วก็ที่ Amazing เลยคือว่าเดือยบางเดือยเนี่ย นอกจากมีเป็นเดือยแล้วก็ยังมีฝังแกนแม่เหล็กเข้าไปอีกด้วยนะฮะนอกจากมีเดือยทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อแล้วตัวของ แมกเนตก็มาทำให้มันค่อนข้างที่จะอยู่แน่นอยู่กับที่ครับ งานดีไซน์ดูสิครับ ตัวนี้ฮะที่ผมพูดครับคือนอกจากเดือยตัวนี้ถ้าเป็นงานของปกติทั่วๆไปมีเดือยแค่นั้นก็จบฮะแต่ว่าจริงๆแล้วพอเอาเดือยเนี่ยเข้าไปเสียบนะฮะ มันจะรู้สึกเลยฮะถึงพลังแมกเนตที่มันอยู่ข้างในนั้นด้วยกรึบกรึบเลยฮะนะฮะกรึบกรึบเลยครับรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆนะฮะส่วนนี้ เป็นการใส่ใจดูแลไม่ได้ปล่อยปละละเลยครับแล้วก็ ส่วนของหน้าอกนี่มีแบบ Rage Mode มาให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบปกติธรรมดาทั่วๆไป ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันก็สวยงามมากเลยทีเดียวฮะ ผมลองเอาหัวมาลองจับลองใส่เล่นตั้งแต่ Bruce Wayne แบบนี้เลยครับ detail อย่างที่บอกฮะ ในส่วนของตัวหัวเนี่ยผมยังเชื่อว่าสมัยนั้นช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่เป็นงานปั้นมือครับ แล้วก็รอย detail เนื้อหนังต่างๆ ค่อนข้างที่จะออกมาดูโอเคครับ เป็นการผสมผสานระหว่างการ์ตูนกับความเป็นมนุษย์จริงๆ เข้าไปได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว หน้า BATMAN ดูสิครับ หัวแบบปกติเนี่ยก็ดูสวยงามนะฮะ พอเปลี่ยนแบบ Rage Mode เข้ามาก็ดูโอเคและดูน่ากลัวทีเดียวฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของหัว Batmansamurai ที่ได้ Inspiration ก็คือมาจากหมวกของซามูไรนั่นเองครับ แต่ว่าเขาทำส่วนของหน้าผากเนี่ยไม่ให้มันมี detail เยอะเหมือนกับหัวหมวกซามูไรทั่วๆไปนะครับ แต่ลดลงมาเพื่อให้มีความเป็น BATMAN หัวเป็นแบบ BATMAN ไม่ได้หนีหรือว่าหลุดคอนเซปต์มากจนเกินไป แล้วก็มีส่วนของการครอบปากครอบหน้ากากมาด้วยอย่างนี้นิดนึง มันก็เลยทำให้หัวของ Sculpture Head ตัวนี้ดูแล้วน่ากลัวดุดันเจ๋งมากฮะ detail ต่างๆ เมื่อมาดูใกล้ๆ ก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างตัวที่เป็นเนื้อมนุษย์กับตัวที่เป็นส่วนของหนัง ส่วนที่เป็น helmet นะครับ มันก็คือมีความแตกต่างกันทำออกมาได้ดูโอเคเลยครับ แน่นอนครับ เขามีอาวุธมาให้เยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นถือปืน ถือแบทเมอแรง แล้วก็ถือดาบซามูไรสองข้างแบบนี้นะฮะ มันค่อนข้างที่จะสนุกกับการเปลี่ยนครับ พอเอามาวางคู่กันเนี่ย แล้วแต่คนชอบเลยครับว่าจะชอบแบบเก่าหรือชอบแบบใหม่ครับ ในส่วนตัวของผมนะ ผมชอบแบบ Batmansamurai รุ่นเก่านะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นคอนเซปต์ที่ดูลงตัว พอมาวางคู่กันแล้วค่อนข้างที่จะหรูหราครับหรูหราแน่นอนครับในโลกของ Batmansamurai นะมันไม่ได้จบแค่สองตัวนี้นะครับ ถ้าใครซื้อสะสมนะ เอ็กซ์ เอ็ม เขามีแบบขี่ม้าเป็นเซตใหญ่โตมโหฬารแล้วมันก็ดูเท่มากครับ ของผมนี่ก็เคยมีตัวนี้ครับของ Prime วันอยู่ตัวหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยดูในส่วนของแอนิเมชันแล้วก็ชอบตัวนี้ครับ ก็เลยสอยตัวนี้มา แต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยพอมาเจอ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยผมเลยมีใจโอนเอียงไปชอบรักทาง เอ็กซ์ เอ็ม มากกว่า นี่ฮะตัวที่ผมบอกครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยขี่ม้ามาด้วยแล้วก็ความใหญ่อลังการเลยนะฮะ แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะดูเยอะเกินไปครับ แต่สุดท้ายยังไงพอมันมาวางแล้วบอกได้คำเดียวครับหรูหราจ้า